ครับผมก็สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับไร่บอมเบย์ครับโอ้หลังจากที่บ่ได้พ้อกันโดนนะครับ บ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง 2-3 เดือนแล้วครับผม ยุ่งยากครับหลายอย่างครับผม ก็สิมา ไถเบิกครับหรือว่าไถแถกหญ้านะครับ ฝนก็บ่เซาตกจักเทื่อนะครับเพิ่งมาตกนี่แหละครับ ก็ปลูกแล้ว ปลูกกลางเดือนกุมภานะครับ บ่โดนฝนจักเทื่อนะครับฝนบ่ตกมาใส่จักเทื่อนะครับ ฮอดปานนี้ล่ะมาตกอีกเทื่อก็ ประมาณกลางเดือนกุมภาครับมื้อนี้ก็เลือกตั้งครับ14ครับตกตั้งแต่11พุ่นแล้วครับมา ตกมาเรื่อยๆนะครับ ท้องฟ้าก็เมฆหลายครับน่าสิตกอีกครับมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิไถเบิกได้หน่อยหลายส่ำใดนะครับ พี่น้องถามมาหลายเลยนะครับว่าพันธุ์มันเหลือบ่นะครับเกษตรศาสตร์80นะครับ บ่เหลือนะครับนี่แหละครับมีแต่ชุดใหม่เนี่ยครับกำลังสิใหญ่ครับ อายุก็ โอ้สิบ่ 2-3 เดือนแล้วหรอครับมันแรงนะครับมันก็เลยบ่ใหญ่นะครับเพิ่งมาถือฝนนี่แหละครับ ก็ถือว่ามี ตายหลุมเนี่ยนะครับตายบ่หลายนะครับ มองตายหลุมก็มีนะครับ เว้น2ก็มีนะครับเว้น1ก็มีนะครับ บ่ได้ออกมาเบิ่งจักเทื่อนะครับตั้งแต่มือปลูกนะครับจนว่าฮอดมือนี้นะครับเนี่ยเพิ่งมาเห็นต้นมันเจ้าของนะ ยากอีหลีครับผม ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคร่าวๆนะครับ สำหรับพันธุ์มันเกษตรศาสตร์80นะครับนี่ครับ ทั้งแปลงนะครับ แปลงข้างบนอีกนะครับ9 ไร่นะครับของตาเพิ่นนะครับ คาดว่าสิ มีหลายนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ รอให้ ต้นพันธุ์มันพร้อมก่อนนะครับจังสิได้ ตัดขายนะครับผม อันนี้ก็เป็นหน้าขาวนะครับ แปลงของหน้าเพิ่นนะครับติดกันนะครับงามคือกันนะครับนี่ของเพิ่นใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ กำลังกินปุ๋ยนะครับหญ้าบ่มีจักเส้น <coughs> ผมก็เบิ่งบ่ออกคือกันนะครับว่าหน้าขาวกับ89นี่ต่างกันหม่องใดครับเพราะว่ามันคือกันครับ แต่ว่าเจ้าของแปลง อีหลีเพิ่นว่าหน้าขาวนะครับเพิ่นก็ไปซื้อมาคือกันนะครับแล้วก็ หน้าเพิ่นก็ไป ซื้อต่อมาอีกเทื่อนึงนะครับ ผมก็ได้มาปลูกแหน่อยู่ครับแต่ว่าอยู่อีกแปลงนึงครับ แปลงนี้เป็นเกษตรศาสตร์80ทั้งเบิดนะครับนี่ ก็ถือว่างามอยู่เด้ครับเนี่ยบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยนะครับ ฮองพื้นบ่ได้ฮองนะครับ หว่านขี้ไก่เม็ดนะครับ ผู้เฒ่ามาหว่านนะครับบ่ฮู้ว่าจักสอบนะครับ5-6สอบนี่แหละมั้ง8ไร่ เคมีบ่ได้ฮองเลยนะครับ บ่ฮู้ว่าทางใต้สิไถเบิกได้บ่นะครับบ่ได้ย่างลงไปเบิ่งนะครับย้านมันล่มนะครับเนี่ย ไถไปเรื่อยๆนะครับ จังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดถูกใจกดติดตามด้วยครับผมกับทางช่องไร่บอมเบย์นะครับ หายไป 2-3 เดือนนะครับผมบ่ได้มาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับผมยากอีหลีครับ จากนี้ไปก็สิได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคร่าวๆอยู่นะครับเบิ่งเรื่อยๆอยู่นะครับ สำหรับการเจริญเติบโตนะครับ ไถเบิก ผมว่าที่ใส่บ่หลายนะครับปุ๋ยนี่ครับ8ไร่นะครับ หนึ่ง ลูกต่อไร่นะครับปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวเฮามาใส่รอบสองอีกก็ได้นะครับผม ช่วงนี้กับปุ๋ยก็ ราคาก็พอฟังอยู่ครับแต่บ่ฮู้ว่าสิขึ้นอีกบ่นะเพราะว่า ช่วงนี้ก็ฝนลงนะครับคนก็ พี่น้องเกษตรกรก็ซื้อปุ๋ยกัน ล้นหลามนะครับช่วงนี้ครับ พวกร้านค้าปุ๋ยก็อย่ามาถือโอกาสขึ้นกันหรอกครับอีหยังก็แพงนะครับ บ่ทันใส่ปุ๋ยนะครับนี่ ก็สิมีเหยียบแน่นะครับเพราะว่ามาเบิกซ่าแล้วนะครับ มันยากหลายแนวหลายอย่างนะครับผม มันเหี่ยก็มีแน่นะครับนี่เหี่ยนะครับ ซื้อขายก็ระวังมิจฉาชีพนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ พันมันแพงซะเหลือเกินนะครับ บ่ว่าพันอีหยังนะครับแพงเบิดนะครับ ขี้หมูขี้หมาก็มีลำละ 2-3 บาทนะครับ เดี๋ยวพวกที่มักของถือนะครับบ่แม่นว่าดีนะครับ ของถือสุดท้ายบ่ได้หยังจักต้นนะครับเพราะว่าถือโกงนะครับ เห็นของถือเราฝากโอนเงินทันทีนะครับ มิจฉาชีพนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับครับผมยังไงก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวไว้มาพ้อกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวสิ ไถเบิกจักหน่อยก่อนนะครับ โอเคเนาะครับสวัสดีครับผม